ปรับไฟฟ้าอย่างนี้ no way อย่างนั้นเนี่ยรุ่นนี้มันหรูมาก
ใช่
multifunction เครื่องเสียงอะไรมันไม่ขนาดนี้ สลูปอันนึงว่ามันเป็นกล้องหลังมันหน้าจอแบบนี้แหละซึ่งสมัยก่อนมันไม่มีมือถือมันยังไม่ค่อยมีเลยตั้งแต่ได้เข้ามาย่างกลายมาที่นี่ก็ประมาณ7 ปีแล้ว ก็เนี่ยคันแรกที่ได้มาเห็นตอนที่ทำราคาในตลาดนะก็ไม่มีราคาเทียบ ก็มีอยู่ประมาณแค่2คันในตลาดและคันเนี้ย เท่ากับราคาคันที่ถูกที่สุดในตลาด
อืม
ได้โอกาสแล้วนะ
อืม
มาลองซื้อดู จริงๆเห็นคันนี้
ยังไงพี่
เล่าจริงๆเลยนะ คิดไม่ออกว่ะ เอาจริงๆนะตอนได้ยินบิ๊กบอสบอกว่า ขายเบนซ์แล้วรับ turn Toyota Harrier แบบตอนนั้นอ่ะไม่ คิดเลยอ่ะคิดแบบว่าคือไม่รู้นะว่ามันหรูจริงหรือเปล่านั่งสบายไหม พี่เป็นคนปรับเบาะให้เองปรับ
อ่าอ่า
มันก็สามารถปรับได้ประมาณ พอเอ็นอ่ะจะพูดตัวเลขอีกแล้ววิศวะไงจะพูดตัวเลข120องศาได้ยินคำว่ามี turn รถ Harrier Toyota Harrier หูแม่งภาพจำมันมาจะเล่าอะไรให้ฟังว่าภาพจำมันคืออะไรอะคือว่า ตอนเด็กอะ อามาเที่ยวบ้านใช่ปะ ไอพี่เนี่ยก็แบบว่า ไม่ใช่แบบไม่ได้ร่ำรวยอะไรเป็นคนครอบครัวระดับปานกลางนะ
อ่า
แต่ชีวิตมันดันอยู่ในกรุงห้ามหน่อยห้ามหน่อยเดี๋ยวจะตีกีตาร์แล้วเนี่ย <laughs> นะก็คือพ่อก็ซื้อรถอะไรอ่ะ ซื้อรถกระบะมาสด้า นี่รถบูมไหมเนี่ยไอ้ที่มันโฆษณาว่าบูมบูมบูมอ่ะ
อืม เออหนูไม่ทัน
เคยได้ยินไหมมาด้าไฟเตอร์ ซูมซูมซูมหรือบูมบูมบูมอะ คือพ่อจะชอบซื้ออะไรเงี้ยพ่อจะแบบว่า คือพ่อจะบอกว่าเขาภูมิใจว่าเฮ้ย ลูกชาวนาเกษตรกรเก่าอย่างนี้รถไม่ต้องหรูหรอกนั่งได้5
อ่า
คนพ่อโอเคแล้วแต่พ่อโอเคลูกไม่โอเคไง
อ่า
พ่อบอกว่าไอ้แต่กระบะเอาไว้แบบทุบยางทุบไม้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมตามลูกเกษตรกรใช่ไหมมีวันหนึ่ง
อ่า อ่า
ที่มันเป็นเรื่องของวันนี้แหละก็คือว่าเอารถ Toyota Harrier มา สมัยนั้นนะน้อง จะขับอ่ะ มันต้องแบบ มันไม่ได้หามันได้ง่ายเดินเข้าไปโตโยต้าปุ๊บไอ้น้องเอา Toyota Harrier คันนึง ไม่ได้
นะ
มันต้องไปหาคนที่นำเข้ามาอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าเวลาเราไม่ค่อยเห็นอ่ะมันจะมีความรู้สึกไงเหมือนเราแบบ
อืม
rare item อ่ะ
อ่าอ่า
แล้วเรารู้สึกว่าแม่งรถหรูอ่ะคืออารมณ์แบบ
อ่า
อาจะอามาเที่ยวบ้านใช่ไหมแล้วเราอยู่ต่างอำเภอ แล้วก็อาจะเราเรียนโรงเรียนประจำจังหวัดไง
อ่า
เราก็แบบ ติดรถไปด้วยสิเนี่ยทีอย่างนี้กระแดะ
อืม
ทีอย่างนี้กระแดะ
เห็นรถเขาหรูไหม
เห็นแล้วก็หรูอยากแบบว่าเดินลงไปว่าแบบ จำอารมณ์ได้เลยตอนนั้นแบบเดินลงแล้วเหมือนแบบพยายามให้แบบอาออกรถได้ช้าที่สุดอะ แบบให้ใครเห็นว่าไม่มีใครเห็นกูบอกว่า
<laughs>
ใครเห็นกูบอกโคตรเท่เลยวันนี้นะ คือแบบยังไงอ่ะตอนนั่งเนี่ยตอนนั้นนะ พี่นั่งตำแหน่งนี้เลยเว้ยนั่งตรงนี้เลยแต่อานั่งอยู่ตรงนี้
อืม อืม
เราอาก็ชวนคุยเราก็คุยไปแล้วก็ลูบเบาะไป คือตอนเนี้ยยังมีความรู้สึกว่า คือเบาะหนังเหมือนกันรถกระบะก็เบาะหนัง
หนังคนละเกอ่ะ
แต่แบบว่า มันคนละเกรดจริงๆ
เออเออ
มันคนละเกรดดูเบาะนะจริงๆนี่ลองแบบจับดูนะแบบโอ้โหแบบ
เออคน
มัน นี่แหละคืออย่างที่พี่บอกภาพจำ
ได้
แม่งภาพจำยังชัดเจน จริงๆแบบโอ้โหแล้วอย่างนี้นะรถกระบะไม่มีนะไอ้อย่างเงี้ย
อ่า
ต้องถือกันอย่างเงี้ย
อารมณ์1,500กับ4,000นี่พี่
ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้อย่างเงี้ย
อ๋อ 1,500กับ4,000นี่เครื่องยนต์
มันไม่มี
เออ
อันนี้เครื่องยนต์เท่าไหร่เหรอเอาเข้าสคริปต์เหรอ
เรื่องแรกเลย4,000
เขาเรื่องต่อไป เดี๋ยวตอนนั้นเลยเห็นไอ้นี่ สลูป
อ่า
แล้วเบาะเอ็นอย่างเงี้ยแล้วเราก็มองแล้วเราก็แอคหลับไหมแอคหลับมันสบายจริงๆเราได้มองเห็นสลูปแล้วสมัยนั้นเนี่ยสลูปไม่มีแน่นอนแล้วยิ่งกระบะเราเป็นกระบะแคบด้วยเราก็จะไม่มี
อ่าคนละฟีลลิ่ง
บรรยากาศแบบนี้แต่ว่าอาเขาปิดนะเพราะร้อน ปากใต้มันร้อน ไอเราก็ไม่เคยนั่งเราก็อยากให้อาเบิดแต่ว่าก็เกรงใจ
เออ
แต่ก็นี่แหละครับสลูปก็ คือมันก็ feel ดีอ่ะตอนนั้นก็ ไม่มีโอกาส ขับเหมือนกัน ก็คิดว่าถ้ามีตอนนี้ ก็น่าจะเอาไปเที่ยวเหนือแล้วเปิด นะก็ออกัสก็ชอบด้วยตอนนี้มีลูกออกัสตอนไปเที่ยวเขาใหญ่ก็ชอบเปิดซันรูฟมันลูกเราจริงอ่ะไอ้นี่แต่ว่าตัวนี้มันแต่เราจำได้อย่างหนึ่งว่ามันเป็นกล้องหลังมันหน้าจอแบบนี้แหละซึ่งสมัยก่อนมันไม่มีมือถือมันยังไม่ค่อยมีเลยตอน
อ่า
2006 อ่ะเพราะจำได้ว่าเราเริ่มมาใช้โทรศัพท์ประมาณ
2012อ่ะ
12 ใช่ไหมตอนนั้นคือพวกนี้มันเป็นแพลตฟอร์มที่แบบมันไม่มีแต่เรารู้สึกว่าการมีกล้องหลังอ่ะมันจะทำให้รู้สึกดีมากดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยมาพามาดูรถแบบว่า
อืม
ย้อนรอยแบบบางอย่างบางเทคโนโลยีอ่ะคือ มันอาจจะดูแบบมันก็ไม่ได้อะไรนี่พี่แม่แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมมองว่าในปี 2006 เนี่ยมันเป็นอะไรที่ high-end มาก ไม่ว่าแอร์ดิจิเนี่ยแค่มีแอร์ก็เท่แล้วนะ แค่มีแอร์ก็เท่ขนาดไอ้เนี่ยไอ้ที่อะไรนะรถพี่อะ
อ่า
ไอ้กระจกปรับไฟฟ้าไม่ใช่นะมันเป็นกระจกไอ้ปรับมือเมื่อยอะ
อ่าอ่าอ่า
แบบหมุนทีไม่ก้าวขึ้น
อ่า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 
เวลาไปเติมน้ำมันบอก95แบบเมื่อกี้นี่กดอย่างนี้ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
มันจะแบบ
เหมือนไข่ลานอ่ะ
ยื่นกุญแจให้เปิดฝาถังด้วย
เฮ้ยไม่ ไอ้กระบะสมัยนั้นยังแล้วแต่ว่าก่อนหน้านั้นมันก็มีดังนั้นเนี่ยไอ้ระบบปรับไฟฟ้าอย่างนี้นอร์เวย์อย่างนั้นเนี่ยรุ่นนี้มันหรูมาก
เออ
multifunction เครื่องเสียงอะไรมันไม่ขนาดนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าให้พี่ถามว่าคันนี้ที่พี่จะขายนะใครเหมาะใครบ้าง พี่ว่า เหมาะกับคนอย่างพี่อ่ะ คือแบบว่าเรามีความทรงจำอยากจะได้ตอนนั้นเราไม่ได้
อ่า อ่า
ใช่ไหมก็ใครสนใจก็ลองมาดูหรือบางคนเนี่ย ช่างภาพ เปิดเนได้นะตัวนี้เปิดเนได้นะโพไซดอนเปิดได้ใช่ไหม
โพไซดอนนี่เป็นชื่อเพลงเหรอพี่
เป็น
อ๋อ
อ๋อ
วัดโพ
อ๋อ
วัดไซแล้ววัดดอน
ดอนอ่ะไม่เพลงคน
ใจ
โอเค
ห้ามเลย
อ้าวใครเหมาะอีกใครเหมาะอีก
เอาอีก
ก็ใครที่มีรถครอบครัวนะใครอยากมีรถครอบครัวที่ราคาแบบว่าไม่สูงมาก เช่นคันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
อ่า400,000อ่าอ่า
440,000 440,000นะคุณนึกดูแล้วกันคุณได้ของกว้างเลเวลเนี้ย จริงปะ เลเวลนี้คุณได้เอื้อมถึงแน่นอนแต่ผมจะบอกให้นะถ้าใครอยากได้รถรุ่นนี้นะเป็นคนที่ออกแนวสะสมรถ
ใช่
อย่างที่ผมบอกว่าทำไมพี่ตื่นเต้น
อ่า
เพราะว่าตั้งแต่ทำเต็นท์มา คือผมได้เข้ามาสอด <laughs> เข้ามา ตั้งแต่ได้เข้ามาย่างกรายมาที่นี่ก็ประมาณ7 ปีแล้ว ก็เนี่ยคันแรกที่ได้มาเห็น แล้วก็ ตอนที่ทำราคาในตลาดนะก็ไม่มีราคาเทียบ ก็มีอยู่ประมาณแค่2คันในตลาดและคันเนี้ยเท่ากับราคาคันที่ถูกที่สุดในตลาด
อื
ได้โอกาสแล้วนะ มาลองซื้อดู เฮ้ยเล่าอะไรอย่างนึงไอเนี่ยพูดถึงเรื่องอ้วนไอพวงมาลัยอ่ะ พวงมาลัยนี้มันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าใช่ป่ะหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันปรับสนุกปรับแบบกักกักกักสนุกสนานนะแต่ข้อดีของมันที่แบบดีที่สุด ในจักรวาลเลยนะ ก็คือว่า มันเข้าใจคนอ้วน คือพอเราบิดกุญแจปิดปั๊บ พวงมาลัยยกขึ้นปั๊บ พุงเราก็จะออกได้ง่าย <laughs> พอเราขึ้นรถมาปุ๊บ สตาร์ทกุญแจปั๊บ พวงมาลัยก็ลงมาให้แบบนี้เลยหลายคนบอกว่าจะมีไว้ทำไมคุณไม่อ้วนคุณไม่เข้าใจเราหรอก <laughs> ม่านไฟฟ้าไอเนี่ย เอาพี่เมฆกับน้องกิ๊กเนี่ยไปดูในคลิปไออะไรนะสอนดูรถกับ
เออสอนดูรถ
ไอพี่น้องอ้วนสองคนอ่ะ
เดี๋ยวแปะไว้ให้เดี๋ยวแปะไว้ให้
เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้นะคือผมบอกเลยว่า สองศพจุได้อ่ะ <laughs> คือสองคนนอนอ้วนกันได้ตรงนี้ได้เลยนะอันนี้กว้างมากหลายคนชอบถ้าเราไปดูที่อื่นก็จะบอกใส่ถุงกอล์ฟเท่ๆนะ
เออเออไม่ไม่
แต่เราบอกว่าใส่ศพอ้วนไว้สองคน
ไม่สม
นะแถมกันไว้ให้ด้วย <laughs> กันอุจาดด้วย
ตายแล้ว
เนี่ย รูดกันอุจาดด้วย
คลิปนี้ออกไปโดนแน่เลยว่ะ
ไฟ LED เนี่ยดีอย่างหนึ่งนะสำหรับคนหน้าดำอย่างเราเนี่ย มีไฟ หายดับไปหลายดอกเหมือนกันนะ ลองดูถ่ายอักษรนะว่าอะไรนก ไม่มีนะไม่มีนะ
ไม่ไม่มีพี่รหัสมอสหรือเปล่า
เป็นรหัสมอสอย่างหนึ่งอะไรไปไม่ หมายถึงตู่ภพธรถ้าท่านได้ยินนะครับก็คือว่าผมหมายถึงพี่ตู่ภพธรนะ แต่พี่ตู่เนี่ยเขาจะเป็น เพื่อนกับเทพเจ้า
ทำไมพี่
ก็เป็นตู่ภพธร
บึ้ม
พูดถึงบางอย่างนะคุณอย่าลืมว่ารถคันนี้นะเป็นรถปี 06 บอกเลยนะคือแต่ว่าถามว่าบางอย่างเนี่ยยังสู้คันนี้ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเบาะปรับคู่ไงเบาะปรับไฟฟ้าคู่เลยนะ
อืม
ปกตินี่ใจดีหน่อยก็ให้คนขับเมียเลื่อนเอง
อ่า
แล้วพอเมียเวลาแบบว่าเวลากูชอบไงเวลามันเริ่มปรับเบาะมันจะเหยียบคันเร่ง แล้วก็อะไรแอร์ แอร์เป็นแอร์ อะไรนะ ปรับแยกอิสระซ้ายขวา อันนี้ Fortuner ก็ไม่น่าจะแยกอิสระซ้ายขวานะ ตัวที่พี่ขับก็เป็นตัว TRD ด้วย TRD ตอนนั้นนี่ก็ประมาณปี 08 ก็น่าจะเป็นมือหมุนแต่ว่าถ้าพูดถึงปีใหม่ๆนี่ก็เป็นแอร์ดิจิแล้วล่ะแต่ว่าบางรุ่นอาจจะไม่ปรับซ้ายขวาอิสระแบบนี้คุณจะซื้อรถ 400,000 น่ะคุณก็อาจจะได้เซียนต้าปีใหม่ๆยังไม่ได้จะต้อง5กว่าถ้าคุณจะเอาแอมเวนซ่าก็อาจจะได้ประมาณสักปี 13 14 นะซึ่งแน่นอนอาจจะไม่มีพวกเทคโนโลยีได้ขนาดนี้นะอันนี้เราพูดเผื่อคนที่อยากได้รถครอบครัวที่ราคาเอื้อมถึงด้วยดีกว่า นะนอกจากพวกบ้าเก็บอย่างพี่คือไงวะอันนี้พูดจากใจนะ พี่แบบ ไม่เข้าใจอ่ะแบบ บางคนสะสมนาฬิกาอย่างเงี้ยเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวเข้าตัวใช่ไหมเพราะว่าเวลาว่างไอเตอร์เราก็เข้าตัวประจำบางคนสะสมนาฬิกาอย่างเงี้ย
อ๋อ มาคนสมนาฬิกา
คือพี่ก็มองว่าก็ได้ใส่คนเดียวแต่แบบเวลาเราไปดูแบบ
โอ้โห
คนที่สะสมรถอ่ะ
อืม
เออ
แล้วแบบเขาเปิดบ้านให้เราดูอ่ะ
เออ
เราเคยไปดูอ่ะที่นครปฐมอะไรเงี้ยไปปุ๊บ เราได้เห็นแบบโอ้ คันนั้นคันนี้อะไรเงี้ยคือพี่มองว่าเอ้ยถ้าใครสะสมรถเนี่ย คือพี่คงจะไปแบบ จะ prefer ไปทางนั้นมากกว่า
แต่มันก็มีความเป็นเบนซ์อยู่นะใช่ไหม วัดได้ไหมพี่
รถตูแม่งนิ่งว่ะไอ้เหี้ยรถปี 06อ่ะ
เหมือนเบนซ์ป่ะออปชั่น
คือเขาเคลมว่าอะไรนะเต้ยมันเป็นโช้คอัพที่เป็นถุงลมอ่ะ
อ่า
มันเป็นโช้คอัพถุงลมแต่ว่าถ้าถามพี่นะ คือมันได้นิ่มก็จริงอ่ะแต่ว่า maintenance เนี่ยโคตรแพง
อืม
ประมาณต้นละประมาณ 50,000 นะเคยจะเปลี่ยนเวลไฟตัว คิดในใจก็หาโช้ค เทยินธรรมดา โช้คเทยินมีไหม <laughs> มี ได้ยินเขาบอกพูดอยู่คือเราก็ อะไรก็เอาอย่างนั้นแหละ <laughs> หลายคนถามว่าไปอ่านมาไงคือเราก็อยากรู้เรื่อง Harrier มากกว่านี้นะไปอ่านว่าเฮ้ยแล้วไอ้ Harrier เนี่ยมันค่า maintenance ค่าซ่อมแพงเปล่า เดี๋ยวว่าเป็นเพราะว่ามันเป็นรถที่นำเข้านี่ คำตอบคือไม่แพงเพราะว่าอันนี้อ่านเข้ามานะไม่ได้ศึกษาเองบอกแล้วว่าคันนี้คันที่สองในชีวิตที่ได้นั่งนะ จริงๆนี่คือคันที่สองในชีวิตที่พี่ได้นั่ง พี่ก็เลยคิดว่าหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยรถมันหายากมันแพงหรือเปล่า คือเท่าที่อ่านมานะก็ต้องบอกว่า เข้าสู่โตโยต้าได้ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือน Fortuner คันหนึ่งแหละ โตโยต้าเนี่ยเขาตั้งไว้ว่าไอ้โตโยต้าเนี่ยต้องเอเชีย
อ๋อ เออ โอ้โห
แล้วก็จักรวาลคู่ขนาน ก็คือ Lexus เอาไว้ขายอเมริกากับยุโรปไม่เกี่ยววัคซีนไฟเซอร์นะลุงตู่ไม่เกี่ยวนะ
ไก่ทอด อ๋อ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
Lexus เนี่ยเขาผลิตตัวนี้มาเขาเรียกว่าตัว RX มั้งไม่รู้พูดผิดก็ขอโทษด้วยนะแล้วปรากฏว่าขายดิบขายดี คนญี่ปุ่นก็บอกว่าก็อยากใช้ญี่ปุ่นก็อยากใช้ก็เลยไปยืมเข้ามาทำเป็นรุ่น Harrier แล้วก็ขายดีจนคนไทยหัวใสหรือเขาเรียกว่าอะไรนะ Grey market น่ะก็คือตัวแทนอิสระก็บอกว่าเอ้ยเอาเข้าไทยมาดีกว่า ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะถ้าเป็นป้ายแดงนะราคาอยู่ที่2.8 ล้านถึง3 ล้านหลายคนถามว่าเอ้ยพี่เมฆแล้วมันราคาเท่าไหร่กันแน่วะ ตอบคือตอบไม่ได้มันเหมือนหุ้นไงเหมือนหุ้นที่แบบว่า ถ้ามันนิยมก็3 ล้านถ้ามันตกมันก็2.8 ล้านแต่แน่ๆคือ2.8 ล้านถึง3 ล้านวันนี้ 449,000นะซาร่า อ่ะสรุปทั้งมวลเลยนะครับรถที่ผมมาเสนอในวันนี้นะครับก็คือรถ Toyota Harrier ปี 06 นะครับ 240G นะ ก็ อย่างที่บอกถ้าออกห้างนี้ก็ตกประมาณ2.8 ล้านถึง3 ล้านนะวันนี้เราเอามาให้แค่ 49,000 ถ้าถามว่าเหมาะกับใครนะ อย่างที่เล่าไปพี่ก็เป็นคนที่แบบว่ามีความทรงจำดีๆ ถ้าใครอยากจะเก็บรถสภาพดีแบบนี้นะ ผมบอกเลยว่า หายาก เพราะว่าขนาดผมจะทำราคาเอง มีแค่ 2 คันในตลาดเวลานี้นะ รวมคันนี้ก็เป็น 3 คัน ซึ่งผมมองว่ามันไม่ได้เห็นกันบ่อยๆ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com